สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมรถ หก ล้อ ISUZU ดัมเกษตรกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย หัวเก๋งเป็นหัว ISUZU NPR ไฟตาเพชร สีบรอนซ์เงินประกายมุก เครื่องเป็นเครื่องรุ่น สี่ เอช เอฟ หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า ภายในห้องโดยสารเราทำความสะอาด หุ้มเบาะใหม่พร้อมต่อไฟครบระบบ ยางเป็นยางใหม่จิติขนาด เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า ทั้ง หก เส้น ช่วงล่างคัสซีดามนอกดามในพร้อมสอดไส้ตลอดทั้งคัน กระบะเป็นกระบะดั้มใหม่สี่ตันยิงหน้าขนาดกว้าง สองเมตรสิบเซนติเมตร ยาว สี่เมตรสามสิบเซนติเมตร พื้นกระบะเป็นพื้นเหล็กใหม่ แผงข้างเป็นมิเนียม ทำให้น้ำหนักรถเบา รถบรรทุกของได้มากขึ้น แผงข้างทึบสามารถเปิดออกได้ทั้งสองข้าง แผงข้างโปร่งเราติดตะแกรงเหล็กให้รอบคัน เบาะสำหรับบรรทุกข้าวสาร ข้าวเปลือก ข้าวโพด มัน เปลือกมะพร้าว และพืชผลทางการเกษตรต่างๆ เราติดลู่ลมเพื่อลดแรงปะทะกับตัวรถ ทำให้รถวิ่งเร็วและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ถ้าสนใจรถสเปคนี้ติดต่อทางเรามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เก้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย